สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องตอนเย็นๆครับผม วันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่ มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ สวัสดีปีใหม่ อีกหนึ่งคลิป นะครับผมวันนี้ <laughs> ทำคลิปทำไมหลายคนสงสัย <laughs> ก็ยังไม่มีคลิปครับก็เลยทำคลิปให้พี่น้องได้ ดูกันวันนี้นะครับ เพราะว่าได้กินข้าวเย็น อิ่มแล้ว ไม่อยากดูละครก็ดูคลิปอ้าวคนบ่นหา เสี่ยท็อปไปไหนทำไมไม่ลงคลิปวะ นะครับ ผมก็ มีข่าวมาบอกนะครับพรุ่งนี้ ว่าจะย้ายเจ้ากาฟิลเนี่ยครับลงบ่อ นะครับ แต่ปัญหามันติดอยู่ที่ อ่าไอ้เจ้าเนี่ยเขาถอดหน้าจอออกไป มันมันมันทำงานได้หรือเปล่านะ เออเสียงปิดประตูไหม เนี่ย มันจะทำงานได้หรือเปล่า เขาถอดหน้าจอออกไปนะครับ เอาไปเปลี่ยนเลนส์หน้าจอใหม่นะครับมัน เลนส์หน้าจอมันมันร้าว มันร้าวแล้วมันเวลาเราจะดูโค้ดดูอะไรมันดูไม่ได้ อันนี้น็อตอะไรวะเนี่ย พวกนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนอย่างนี้ก่อนนะครับใช้ไปก่อน ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตรครับ ไอ้ที่ถอดออกนี่ไม่ใช่อะไรเราเปลี่ยนซีลครับอยู่แล้วนะครับก็มีซึมเล็กน้อยนะ แต่ไม่ถือว่าหยดนะครับปกติมันหยดเลย นี่น็อตอะไรวะเนี่ย อันนี้หรือเปล่า นะครับอ่ะ วางไว้นี่ก่อน ไอ้พวกไอ้นี้ไม่เป็นไร อ่าสวิตช์กุญแจไม่เป็นไรอันนี้คันเร่งไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตอนนี้ เราจะหาอะไรมาเก็บก่อน นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปชาร์จแบตก่อน เพราะว่าเมื่อวานเออวันก่อนนี้ลองสตาร์ทแล้วไม่ติด นะครับก็เลย จะไปเอาหม้อชาร์จมาชาร์จก่อนนะครับ สายคันเร่งก็จะเป็นสายไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ คันเร่งสายสายไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับผม นี่ นะครับแต่จะปรับปรุงใหม่หา ช่องทางใหม่เพราะว่ามันเบียดอันนี้ลายหมดแล้ว เบียดรถลายหมดแล้ว อ่ะชาร์จแบตก่อน เพราะว่าวันนั้นช่างมา ทำอะไรอยู่ตรงนี้แหละแต่ลืม ลืมปิดสวิตช์มันอยู่เงี้ยเนี่ยลืมปิดสวิตช์ครับอันนี้คือสวิตช์ตัดกาวนะครับ ตัดสายกาวกาวกาว อืมดูอยากใจครับ ไม่ได้ทำงาน ถือว่านาน หลายคนว่าได้ยินเสียงกบแกบกบแกบเสียงอะไร นี่ครับ เจมแต่งตัวยังไงเนี่ย ซื่อมากเลยแต่งตัวเสื้อตัวกระโปโลใหญ่ๆนะ นี่ครับ <coughs> ทอดปลา ปลาได้มาจากบ้าน อ่า สว่างสีครับใช่ไหม บ้านสว่างสีปะ บ้านสว่างสีนะครับบ้านเจมน้องกรุงศรีนู่นแหละ ได้มาสามตัว ห้าตัวแบ่งให้พี่สาวไปสอง นะครับก็เอามาทำปลาแดดเดียวแต่มันไม่แดดเดียวแล้วตากไว้สามวันแล้วนี่ปลาสามแดด กับอีกสองคืน พอดีปะ แห้งโพดเตะ บ่ยังดอก แช่ตู้เย็นแล้วมันก็คืน อ่ะชาร์จแบตครับ โทรเรียกยองกับเต้มาแล้วพรุ่งนี้ ต้องยองกับเต้เช็คเรียบร้อยพรุ่งนี้ถึงบ้าน ผมก็จะต้องชาร์จไว้ก่อนมีอย่างเดียว มีอยู่อันนึงที่ยังไม่โทรหาก็คือ รถย้าย <coughs> จะโทรนัดรถย้ายวันนี้แหละ โอ้นักทวะ หูเป็นอื้อๆยังไงไม่รู้ว่ะวันนี้ เป็นหูอื้อ ขับรถ เยอะหรือเปล่ามันเกี่ยวกันไหม น้ำในหูมันยังไงไม่รู้เป็น บางทีก็หายบางทีก็หูอื้อ เมื่อกี้ขับรถกลับมาจากบุรีรัมย์นะ เนี่ยเพิ่งจะลงรถมาแล้วก็ ว่าจะชาร์จแบตนี่แหละ ไอ้นี่ก็เอาไปไว้ในบ้านก็เพิ่งเอาออกมามันเหม็นน้ำมัน เลยเอาออกมา ข้างนอก ชาร์จแบตก่อนครับ สายก็พันกันตัวนี้ ไม่ได้ อยากจะมีสัก เหมือนในนั่นน่ะ อยากจะมีสักสี่มือ โอ้ยนิ้วเล็บนิ้ว โอ้ยเฮ้ย มันติดอะไรวะเนี่ย กูจะคลายให้ออกมึงทำไมไม่อยากออก อืม อืม คาบไว้ก่อนครับ หม้อชาร์จที่สายไฟจะถึงบ่เนี่ย ถึงพอดี เอา บ่าเอ้ยใครเปิดสวิตช์ทิ้งไว้วะ เอา เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอา ขั้วผิดหรือไงเนี่ย ไม่ผิดได้ล่ะ ฮะ ถอดแล้วไหม เอา เป็นไรวะ เครื่องไฟเป็นอะไรเนาะนี่ ฮึ เอา มึงบ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า แม่ผู้ใดเอาไปชาร์จอย่างน้อยนี่ เขาไปใครเอาไปชาร์จอะไรวะ ว่าอยู่สวิตช์มันไม่ได้ปิด สิบวินาทีครับ ถ้าแบตหมดจริงๆนะครับ เข็มมันจะดีดขึ้นมาสิบวินาทีนั่น นี่ละ เขาเรียกว่าตั้งค่าแมนนวล ฮะ มันต้องเราต้องปิดสวิตช์ก่อนเอาไปคาบหม้อแบต เมื่อกี้มันคาบหม้อแบตก่อน แล้วมันเปิดสวิตช์ทิ้งไว้ไงเราไม่รู้ไงมันก็เลยเป็นเสียงนี้ อืม เต็มเลยนะ นี่นะครับชาร์จก็คงจะ หม้อแบตมันยังดีอยู่ครับกาฟิล แต่แค่ว่าคนเปิดสวิตช์ทิ้งไว้นานครับ เดี๋ยวก็จะลองสตาร์ทดู ให้มัน น้ำในหม้อพักก็ยังมีเต็มอยู่นะครับ ค้ำคูณครับ ค้ำคูณนะครับกาฟิล ไม่มีผิดหวังครับรถคันนี้ ไม่ขายนะครับใครอยากได้ก็ไม่ขายครับผม มีคนถามซื้อเยอะเลยนะครับไม่ขายครับพอเห็นสภาพมันดี เห็นว่าสภาพมันดีก็เลยอยากได้ครับ ถ้ามาเห็นตัวจริงจะรู้ว่ามันเดิมๆมากนะครับรถคันนี้ สีไม่ทำ ฟิล์มไม่ติดเลยนะครับแอร์มันเย็น สิ่งที่ทำเพิ่มขึ้นมาก็คือ แผงแอร์นะครับ นอกนั้นก็เดิมๆหมดเลย มีคนมาเห็นก็มีคนมาถามซื้อแต่รถคันนี้แหละ ให้เราเท่าไหร่รู้ไหม แปดแสนเก้าแสน <laughs> มันก็อยู่ราคานี้แหละแปดแสนเก้าแสนนี่แหละแต่ว่า เราเห็นคุณค่ามันมากกว่านั้นมันเป็นเพื่อนแท้ มันเป็นรถคันแรกที่ผม สร้างมันแล้วก็หมดงวด กับมือผมเอง นะครับรถคันนี้ เหมือนเจ้าดราก้อนบอลอย่างนั้นอ่ะ คือเราซื้อมันมา ตั้งแต่เริ่มเป็นหนี้ แล้วก็ใช้หนี้ด้วยมือข้างสองข้างของผมนี่ อันนี้ข้างหนึ่ง <laughs> จับกล้องอยู่ข้างหนึ่งนี่ข้างหนึ่งเนี่ย นะครับ ก็เลยไม่อยากให้มันไปไหน ค่อยๆอยู่กับมันไป นะครับเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่นี่แหละ ไอ้นี่ก็ไม่ขายหรอก ขี้เกียจแล้วจะเอายางก้าวมาใส่มัน นะครับไอ้นั่นก็ไม่ขาย นะครับ ให้มันอยู่ด้วยกันเนี่ยเนาะ พอแล้วไม่ขายแล้ว พอมีอยู่มีกินก็ เมื่อกี้ที่ขายนีโม่ไปก็เพราะว่าเราอยากจะลองขายรถดูนะครับ ก็ขายเทรลเลอร์ไปก็มีเงินอยู่ ตอนนี้มีเงินอยู่สองล้าน สองล้านนะครับรวมขายรถก็สองล้านกว่าบาทนะครับ ในบัญชี ก็มีแต่ตัวเลขนั่นแหละไม่ได้ถือดอกเงินสดนั่น มีแต่ตัวเลขครับ ประหยัดกินประหยัดใช้ครับ เดินทางไปขายรถก็ได้อยู่ครับ เห็นว่าไม่ได้วิ่งดินก็ มีรายได้จากการขายรถอยู่นะครับคันละหนึ่งหมื่นบาท เดือนที่แล้วก็ขายได้สิบคัน นะครับสิบคันสิบสิบเอ็ดคัน เดือนที่แล้วนะครับอันนี้รดน้ำต้นไม้ก่อน ก็พออยู่ได้ครับ หลายคนบอกว่าโอ้ย เงินก็หมดแล้วเนาะ ก็ไม่ หางานหาอะไรเนาะ ผมว่าผมวิ่งดินได้น้อยกว่าไปขายรถอีกนะ เพราะว่าไปขายรถนี่ ผมเติมน้ำมันแค่รถตู้คันเดียว ถ้าผมวิ่งดินนี่ผมเติมน้ำมันรถกี่คันล่ะ เบนเทนหนึ่งพันดราก้อนบอลหนึ่งพัน กาฟิลหนึ่งพัน เจ้ายักษ์เขียวห้าร้อยเผลอๆได้เอาเจ้าซีรีส์แปดร้อยนี่ไปรดน้ำอีก นะครับ ค่าลูกน้องอีก แต่ผมก็ไม่ทิ้งลูกน้องผมนะ เต้กับยองก็ยังอยู่นะครับ เป็นคนที่ ผมรักมากที่สุดเลยลูกน้องสองคนนี้ นะครับต้องบอกอย่างนี้เลย นะ เป็นบุคลากรที่มีคุณค่าสำหรับผมนะครับเต้กับยอง ผมก็จะ ผมผมจ้างไว้เนี่ยไม่ใช่ค่าแรงน้อยๆนะ เต้วันหนึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบนะ กินอยู่กับผมนี่แหละ ยองก็สามร้อยห้าสิบนะครับ นะครับผม วันพรุ่งนี้ยองก็มา ยองสามร้อยห้าสิบนี่กินอยู่สามคาบเลย เช้าเที่ยงเย็น นอนที่นี่ค่าน้ำค่าไฟไม่มี เลี้ยงเหมือนลูกนะครับกินอะไรก็กินด้วยกัน นะครับ ทีนี้ก็ เงิ <coughs> นที่ผมได้มาตอนนี้ นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน เอาไปซื้อรถไปแล้วนะครับ สองคัน สามคันกับเจ้าขุนแผน นะครับสามคันซื้อไว้แล้วครับ อ่าฟูโซ่หัวประดุกสองคัน ว่าจะลงไปเอาวันพรุ่งนี้แต่ทีนี้เขาประกอบรถไม่เสร็จอยู่เชียงกง เปิดตู้ออกมาแล้วไปเลือกไว้แล้ว แต่มันเผยแพร่ไม่ได้เนาะเพราะว่า กลัว เขาไปแย่งเอาเพราะว่าเราไม่ได้มัดจำเขาไม่ให้มัดจำนะครับที่ร้านเขาไม่ให้มัดจำ ก็เลยเอาลงคลิปไม่ได้ นะครับ สองคัน แล้วก็เจ้าขุนแผนเป็นสาม เจ้าขุนแผนก็ขายไปแล้วครับ ขายไปที่อุดรครับ เอฟ ซี อุดร แล้วก็ฟูโซ่สองคันก็ขายไปแล้วครับ นะ เรียบร้อยขายหมดแล้วครับสามคันเหลือแต่ เอาไปต่อ นะครับ ก็จะวันที่อะไรนะวันที่ มันศุกร์เนี่ย ก็จะให้รถพี่จิ๋ว นะครับดัมซิ่งแปดริ้วดัมซิ่งนะครับ อ่าไปไปขึ้นรถที่เชียงกง เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเพราะว่าเราได้รถแล้วเราก็จ่ายตังค์ ให้พี่จิ๋วแปดริ้วดัมซิ่งนะครับช่อง YouTube ของแก แปดริ้วดัมซิ่งนะครับเอารถหกล้อของแกมันเป็นรถ อีซูเดก้าเนี่ยติดเคนกระบะห้าเมตร ก็จะให้พี่จิ๋วนี่เอารถไปขนเอาเอาคันหนึ่งไว้ตรงข้างใน อีกคันก็วางบน นะครับ เดี๋ยวได้ดูคลิปแน่นอน แล้วก็ได้ดูว่าสภาพเป็นยังไงบ้างสมคำล่ำลือไหม นะครับ ขายไม่แรงครับ เจ็ดสิบแปดนะครับ แต่งเต็มครับ เรารอดูผลงานนะครับ เอากระบะไปต่ออู่โชคเลยนะครับ สุดยอดไหมครับกระบะนี่อู่โชคครับ นะครับ แต่รถนี่ผมคัดเองเลย กระบะก็เอาต่อที่ดีที่สุดนะครับไปต่อร้านที่สุดยอดที่สุดนะครับกระบะดัม ใครสนใจรุ่นไหนก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ก็มีออเดอร์รับมาเรื่อยๆนะครับ ก็ รับเรื่อยๆครับแต่ขอเป็นเงินสดนะ เพราะว่าผม ทำทุน ยังไม่หนาพอ นะครับใครที่หารถเงินเงินสดอยากได้รถคุณภาพดี ที่ไว้ใจได้นะครับ คิดว่าคุณซื้อแล้ว ไม่น้อยหน้าใครซื้อกับผมครับ นะครับผมคุณภาพล้นแก้วครับผม นะครับ ฝีมือก็ประจักษ์แก่สายตานะครับหลายคนที่ได้รถไปนะครับผม การหารถให้ ไม่ว่ารถราคาถูก อ่าต่ำกว่าเจ็ดแสน ต่ำกว่าแปดแสนต่ำกว่าเก้าแสนต่ำกว่าล้าน ต้องดูด้วยนะบางทีบางคนบอกเฮ้ยเสี่ยท็อปเจ้าคือคุยแท้อืม คือว่าได้รถงามแท้ มูข่อยไปเอามาหกแสนแปดรถเจ้าคือขี่ไล่แท้เอา ผมถามหน่อยว่าหกแสนแปดจะไปยืนใส่กับรถเก้าแสน เนี่ยผมใช้เมกาอยู่นี่ รถเพื่อนผมคือขี่เล่แท้ อืม ทางในกับบ่ค่อยงาม มันจะให้มันงามจังไหนเนาะรถคอนโซลรุ่นเก่าเอาเอางี้เอารถ เค บี Isuzu เค บี ไปเทียบกับ D-Max หนึ่งจุดเก้า เงี้ย ถึง เค บี จะเดิมแค่ไหนความสวยมันก็สู้ หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้ครับ จริงไหม เออต้องดูราคาคุณซื้อราคาเท่าไหร่ เออถ้าคุณซื้อเก้าแสนแล้วได้เหมือน เค บี นี่ Isuzu เค บี กระบะนี่ค่อยมาว่าผม นะครับมันก็มีเรทราคาของมัน เหมือนเราไปหาซื้อมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ หาหารถใส่เงิน ได้เคยได้ยินไหม หาซื้อรถใส่เงินที่เรามี แต่ถ้าเรามีเงินล้านนี่หาซื้อรถ หาแบบซื้อรถเอาที่สวยที่สุด ได้เลยผมจัดให้ คุณจะเอามันหยาดเยิ้มมาตั้งแต่ล้านก็ได้แต่งแบบภาคกลางก็ได้ได้หมด ถ้าคุณไม่เกี่ยงเรื่องเงิน แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีขีดจำกัดนะมันก็มีขีดจำกัดราคามันอยู่ความเป็นจริงมันมีอยู่ นะครับ เนาะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับ คงสตาร์ทไม่ได้เพราะว่าเข็มมัน เข็มมันก็ยังไม่ได้ตก ถ้าเข็มมันตกลงมาตรงเนี้ยสตาร์ทได้อยู่นี่ แสดงว่าไฟมันยังอันนี้แสดงว่ามันหมดเกลี้ยงจริงๆไฟ นะครับ นั่นแหละก็จะถอดหม้อออกประมาณ หกทุ่มเที่ยงคืนนู่นแหละ กว่าผมจะอาบน้ำกว่าจะนอน ปล่อยลมยางไหม เราไปปล่อยลมยางบักสิบล้านไหม ปล่อยลมยางมันออกซะหน่อยไหม มันจอดขวางทางแต่ว่าบักสิบล้าน มาเด้อพี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อกลับมาบ้านเหนื่อยๆ ก็มีแม่บ้านทำกับข้าวให้กินดีป่ะพี่น้องจะว่า เจ๊แอมก็ไม่เช็ดโต๊ะเนาะ มีแต่ฝุ่น บ้านผมนี่ออกจากบ้านนี่ดูดิ ออกจากบ้านเปียบเดียวครับฝุ่นเต็มครับ เขาทำถนนเนี่ย ถ้าไม่ทำถนนก็ไม่มีเท่าไหร่หรอก นะครับ อ่ะ ขอบคุณครับ กินข้าวครับอร่อยอร่อย ปลา นะครับแล้วก็ปลาต้องปลาอะไรเนี่ยปลา ปลานิลแดดสามแดดนะครับ
แห้งโพด
อันนี้มันใหม่ย้อนน้ำตาลที่เธอปรุงมาหรือยัง
มันไหม้
ทอดไหม้เกินนะนี่
มันบ่เป็นเนื้ออ่อนคือของแม่เห็นบ่
เออมันก็เลยใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ